อะไรนะ
ไม่เอารถมา
โอ้ยปล่อยไว้นั่นแหละ ใครจะขโมย ขโมยก็รู้อยู่ดีแหละ มาพี่น้อง จับเขียดไปใส่เบ็ด เจอไหม นี่ไง นี่ไง เข้าข้างหน้า ข้างหน้า ข้างหน้าเลยข้างหลัง เอา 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 เดินย่องย่องดิ ย่องย่อง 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 ปั๊บ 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 โอ้ย
ตัวเบลออะไรนะ
ตัวบักเอฟ บอกให้เข้าข้างหน้า โอ้
จะว่าอยู่เลยโลกมันกินแล้ว
มาหาจับเขียดพี่น้อง ไปใส่เบ็ด นู่น นี่ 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 หน้าบ้านเขานะ มาขอหน่อยนะ จับเขียดไปใส่เบ็ดเฉยๆ นี่ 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 ไหนวะ นี่ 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 เอา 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 หันหน้าแล้ว เอา เอา วุบ
เข้าให้
โอ้ยผ่านตัวใหญ่ไปได้ไงวะเนี่ย ตัวใหญ่มันไป ตัวใหญ่ เนี่ย หลุด โอ้ เฮ้ยตัวใหญ่มันอะเอ็งเดินผ่านไปเมื่อกี้เนี่ย
ขี้ควายเต็มเต็ม
ดูนะ ไม่เป็นไร เอานี่แหละ วิธีสารบ้านเรา ขี้ควายนี่แหละ เอา
ล้างมือก่อน
นี่ขี้ควายแหละของแท้ เรามาไกลแล้ว นี่ไง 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 ดักหน้า ดักหน้า เอาอีกแล้ว อ้อมข้างหลังอีกแล้ว
ดูเซียนจับ
เอาดู ดู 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 ทุย <laughs> โอ้วันนี้ไม่ได้ดอกเขียดนะไปเดินกลับ เป็นห่วงรถเอ้ยเบ็ด เบ็ดเกาะเอาออกดิหัวเราะอยู่นั่นแหละมัวแต่ลุ้นเขียดเบ็ดเกาะนี่เอาออกดิ <laughs> นี่เออนี่